พี่เทิดครับ ขอเรื่องกนง.คณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยมีมติเป็นเอกฉันท์ในการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายจาก
ครับ
2.25 เป็น 2.5 เนี่ย ด้วยมติเป็นเอกฉันท์ด้วย
ครับ
อันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ตลาดไหม หรือว่าตลาดถือว่ารับรู้เอาไว้ส่วนใหญ่แล้วครับ พี่เทิดครับ
ครับจริงๆต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์นะครับเหตุผลเพราะว่าถ้าเราดูการส่งสัญญาณนะครับจากทางแบงก์ชาติตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้หลังจากที่การประชุมรอบที่แล้วเนี่ยสัญญาณค่อนข้างจะโน้มเอียงนะครับไปในทางที่คิดว่าดอกเบี้ยเนี่ยนะครับมันอยู่ปลายทางแล้วนะครับแล้วก็น่าจะเป็นระดับการรักษาเสถียรภาพนะครับของระบบเศรษฐกิจได้เนี่ยดีพอสมควรนะครับท่านใช้คำว่า เป็นการ manage ไอ้ตัวการ landing นะครับให้มันเป็น soft landing นะครับหรือว่าลงอย่างมีเสถียรภาพนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับผมว่าเสียงส่วนใหญ่เนี่ยตีความนะครับว่าดอกเบี้ยน่าจะคงนะครับอันนี้เราไม่ได้คิดไปเองนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูสัญญาณอันหนึ่งนะครับเวลาประกาศตัวเลข CPI เนี่ยนะครับเราจะมีการพลอตเอาบอนด์ยิว1ปีซึ่งมันเป็นตัวสะท้อนนะครับตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยนะครับพลอตเข้าด้วยกันเนี่ยถ้ารอบไหนนะครับ บอกว่าดอกเบี้ยเนี่ยยังไม่หยุดยังจะขึ้นต่อนะครับไอ้ตัว bond yield 1ปีเนี่ยมันจะวิ่งหน้าแซงอัตราดอกเบี้ยนโยบายทุกครั้งเลยนะครับแล้วก็แซงแบบขาดเลยอ่ะ20 basis point อะไรเป็นต้นไปนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยนะครับประกาศ CPI รอบล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยตัวดอกเบี้ยนโยบายนะครับกับตัว bond yield เนี่ยนะครับมันอยู่ระดับที่มันมีการแบบแนบสนิทเลยแหละนะครับก็แปลว่า ตลาดไม่ได้ price ว่ามันขึ้นนะครับเพิ่งจะมาช่วงหลังๆนะครับประมาณสัก1สัปดาห์นี่เองนะครับเราเห็นว่าตัว bond yield 1ปีเนี่ยมันฉีกตัวห่างออกจากตัวดอกเบี้ยนโยบายนะครับอย่างตัวเลขเมื่อวาน 2.44 นะครับเมื่อเช้าออกมาเนี่ย 2.45% พอออกมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับมันทำให้คนเริ่มมองว่าไอ้ที่คิดว่าจะนิ่งเนี่ยอาจจะไม่นิ่งละนะครับเริ่มมีมุมมองที่บอกว่าตลาดเนี่ย น่าจะเห็นว่ากนง.อาจจะมีการขยับขึ้นดอกเบี้ยนะครับแต่ทีนี้เนี่ย ระยะทางในการแอบสอบข่าวว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันยังค่อนข้างจะสั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยใช้คำว่าค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับในเรื่องการปรับขึ้นดอกเบี้ยของกนง.ในรอบนี้นะครับก็เรื่องถือว่าเป็นประเด็นที่เซอร์ไพรส์นะครับทีนี้ใน detail นะครับของการขยับขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้เนี่ยมาอยู่ที่ 2.50% นะครับพร้อมกันนี้นะครับมีการปรับเป้าตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับถ้าเป็น GDP เนี่ยนะครับของปี 66 นี้นะครับเดิมเนี่ยแบงก์ชาติทำไว้อยู่ที่ 3.6% นะครับมีการปรับลดลงนะครับอันนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่แต่ว่าพอดูตัวเลขที่ลดลงเนี่ยเหลือ 2.8 นะครับอันนี้ต้องถือว่านำลงมาเยอะพอสมควรนะครับถ้า 2.8 นะครับ quarter 1เราโต 2.7 ใช่ไหมครับ quarter 2เราโตประมาณสัก 1.8% นะครับถ้าจะ 2.8 นะครับผมว่าครึ่งปีหลังเนี่ยมันต้องแตะ 3% นะครับมันถึงจะดึงทั้งปีขึ้นมา 2.8 ได้นะครับทีนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับในปีหน้าล่ะแบงก์ชาติมองยังไงนะครับเดิมทำตัวเลขคาดการณ์ GDP growth ปีหน้านะครับ 3.8% นะครับขยับขึ้นมาเป็น 4.4 นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราเข้าใจว่าน่าจะเป็นการสะท้อนนะครับกับภาพของตัว มาตรการนะครับหรือว่านโยบายของภาครัฐที่ออกมาในการกระตุ้นเศรษฐกิจก็มีการขยับขึ้นไปนะครับทีนี้มีอีกเรื่องนึงครับเป้าหมายเงินเฟ้อนะครับมีการขยับเหมือนกันนะครับปีหน้านะครับเดิมทำไว้ 2.4% แต่นี่เงินเฟ้อนะขยับขึ้นเป็น 2.6% นะครับทีนี้ 2.6% นะครับถ้าเทียบดอกเบี้ยนโยบายตอนนี้ นะครับมันอยู่ที่ 2.5 นะครับมันทำให้คิดต่อได้เหมือนกันนะครับว่าถ้ามามุมนี้นะครับอาจจะเห็นโอกาสนะครับในการขยับขึ้นดอกเบี้ยอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับอันที่หนึ่งก็คือว่าถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมก็ต้องบอกว่ามีส่วนของความเซอร์ไพรส์เจือปนอยู่พอสมควรนะครับกับการประกาศรอบนี้นะครับ
โปรส่งท้ายเดือน 9 นะครับ เลือก 2 คอร์สที่ใช่จ่ายง่ายๆในราคา 1 คอร์สครับ พร้อมรับหนังสือ The Wyckoff Methodology in Deep เจาะลึกวิธีเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุผลมูลค่า 1,690 บาท ผลงานเล่มใหม่ล่าสุด ภาคภาษาไทยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ และก็ยังมอบของที่ระลึกอีก 1 ชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วย สนใจเชิญนะครับ สแกน QR Code หน้าจอ สแกน QR Code หน้าจอหรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ